สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบในงานซ่อมสีรถยนต์ทุกๆท่านเลยนะครับ ตอนนี้คุณผู้ชมกำลังอยู่ในช่องประธานสุธรรมาหรือช่างหนุ่มนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นงานกันชนไฟเบอร์ครับผมซึ่งเป็นงานดิบๆเลยนะครับ เนื่องจากรถลูกค้าคันนี้ได้ชนท้ายมากันชนชิ้นเก่า ขาดไปครับก็เลยสั่งกันชนไฟเบอร์ที่เป็นชิ้นใหม่มาครับ ซึ่งในงานไฟเบอร์ส่วนใหญ่ในด้านงานรูปทรงจะไม่ค่อยเข้ากับตัวรถเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลื่นสัน หน้าตรง ทุกอย่างผิดรูปบิดเบี้ยวไปหมดเลยครับผม งานไฟเบอร์จึงจัดว่าเป็นงานยากพอตัวครับ ก่อนอื่นเลยต้องนำชิ้นงานมาทาบเพื่อลองกับตัวรถก่อนนะครับ จัดรูปทรงดูคร่าวๆก่อนครับ หลังจากได้รูปทรงคร่าวๆแล้วผมก็จะเอามาเปิดปากแผลด้วย เบอร์ 80 นะครับใช้เครื่องขัด ขัดทั้งชิ้นเลยนะครับผม เพื่อที่ว่าจะสร้างเส้นให้ยึดเกาะ งานนี้มีโป๊มันแน่เลยครับ หลังจากขัดปั่นกระดาษทรายเบอร์ 80 ทั้งชิ้นแล้วนะครับ ตรงนี้ในงานกันชนชิ้นเดิมของเขา จะไม่ได้แยกเป็น2ชิ้นนะครับ ผมจึงใช้สีโป๊ไฟเบอร์ อุดร่องตรงนี้ด้วยครับผม งานลักษณะตรงนี้ร่องพวกนี้ก็ไม่ค่อยตรงกันครับหน้าตรงก็ไม่ได้ร่องก็ไม่ได้บิดเบี้ยวไปหมดเลยครับ เลยจำเป็นต้องโป๊จัดทรงใหม่ทั้งหมดเลยครับ เริ่มจากการจับขอบจับสัน ดูนะครับ นี่สีโป๊แบบ จะหมดแล้วนะครับ กระป๋องที่นำมาโป๊นี้เหลืออยู่ประมาณครึ่งกระป๋องครับผม แป๊บเดียวครับหมดเลยครับลักษณะงานแบบนี้ถมอย่างเดียวครับผม หน้าตรงนี้ก็ คลื่นใหญ่เสเหลือเกินครับก็ต้องใช้ ลักษณะมีดโป๊อันใหญ่ๆลากทับทีเดียวเลยครับ เพื่องานเราจะได้เต็มง่ายๆขึ้นนะครับผมถ้าใช้มีดโป๊อันเล็กๆเราก็จะลากหลายเที่ยว และที่สำคัญหน้างานเราก็จะเต็มยากด้วยครับ บอกได้เลยครับ โป๊ทั้งชิ้นครับ เอาง่ายๆครับผม จัดทรงใหม่ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นหน้าตรงไล่คลื่น แล้วหน้าสันจับสันจับเหลี่ยมให้ได้รูปทรงที่สวยงามครับผม มีวิชาเท่าไหร่งัดออกมาใช้ในงานนี้ให้หมดเลยครับ ถ้าผมจะโป๊ไล่ให้คุณผู้ชมดูโดยละเอียด คลิปนี้ 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงก็คงไม่จบนะครับ ผมจึงขออนุญาตคุณผู้ชมตัด ช่วงเวลาที่ผมโป๊เป็นช่วงๆไปนะครับผม เพราะว่างานกันชนหลังชิ้นนี้ผมใช้เวลาทำอยู่เกือบ 3 วันเลยครับ นี่ครับผม ก็มาดูรูปทรงคร่าวๆไปก่อนนะครับ ยังไม่เห็นเป็นรูปเป็นร่างนะครับ ตอนนี้ก็คือ ถมอย่างเดียวครับ โป๊ไปเรื่อย ผมก็ขออนุญาตตัดมาตอนที่ผมโป๊เสร็จเลยนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้เต็ม 100% นะครับ ก็คือยังเหลือในส่วนที่เป็นสันตรงนี้ แล้วก็ส่วนสันที่เป็นตรงนี้ต้องเอาไปทาบกับตัวรถดูอีกทีนึงนะครับผม ส่วนหน้าตรงนี้ก็ผมก็จะไปโป๊ในตัวรถเลย อันนี้โค้งตรงนี้จะรับกับไฟท้ายนะครับ นี่ครับ เอามาสวมทับดูแล้วนะครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ เนี่ย ตรงนี้ก็ยังโผล่อยู่นะครับผม ตรงส่วนตรงสันไฟตรงนี้ก็ยังไม่รับกันสวยงาม ตรงสันบางคนตรงนี้กดไปกดมาก็แตกครับ ไฟเบอร์แตกอีก ก็ต้องนำกลับไปซ่อมใหม่นะครับ แล้วค่อยมาโป๊ใหม่ ตามร่องพวกนี้ ก็ต้องให้ได้นะครับ ตอนนี้ผมจะขัดให้ได้รูปทรงคร่าวๆก่อนนะครับ ยังโป๊ไม่เสร็จนะครับผม ขัดเพื่อเอารูปทรงแล้วก็ไปโป๊เพิ่มอีกครับ ตรงบังโคลนนี่ก็เสียหายนะครับ เดี๋ยวก็ต้องโป๊บังโคลนขึ้นมาให้รับกับกันชนครับ แต่ตอนนี้ขัดเอาเหลี่ยมสันไปก่อนครับ เพื่อจะถอดกันชนออกไปโป๊เพิ่ม ขัดจับสันจับเหลี่ยมให้ได้รูปทรงก่อนครับ ถอดเข้าถอดออกอยู่นี่แหละครับผม จนกว่าจะได้รูปทรงที่แน่นอน ก่อนจะถอดผมก็จะโป๊หน้านี้ไว้ก่อนครับ เพราะว่าหน้านี้เวลาถอดออกไปแล้วก็กันชนมันก็จะดิ้นๆหน่อย ก็โป๊ติดตรงนี้ก็จะโป๊ได้ง่ายครับผม เสร็จจากตรงนี้ก็จะถอดออกไปโป๊เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ผมจะตัดไปตอนที่โป๊เสร็จเลยนะครับ และตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนขัดแต่งอีกรอบนึงแล้วนะครับ โป๊ไปขัดไปสวมทับดูไปดูทรงดูร่อง ถือว่างานหินเลยแหละครับ งานกันชนไฟเบอร์ รูปทรงไม่ได้สักที่เลยครับผม ผมก็บอกแล้วงานช่างสีมันคืองานศิลปะ ในส่วนนี้ก็เป็นงานศิลปะงานปั้นแขนงหนึ่งเลยนะครับ <laughs> ซึ่งนำไปใช้งานได้จริงด้วยครับ ขัดแต่งให้ได้รูปสันรูปทรงที่สวยงามนะครับ แต่งไปเรื่อยครับ ตามฝีมือเลยครับผม แต่งขัดรูปคำอยู่นั่นแหละครับ เสร็จเครื่อง ก็มาใช้มือขัด ใช้เวลานานมากเลยครับผม พอขัดข้างนอกเสร็จ ก็เอาไปโป๊เพิ่ม แล้วก็เอามาสวมทับเข้ากับตัวรถเพื่อจะขัดแต่งให้เข้ากันอีกทีหนึ่ง จะทำอยู่ในลักษณะนี้ซ้ำๆประมาณ 3-4 เที่ยวครับ ทำจนกว่าจะได้รูปทรงที่สวยงามครับผม ในส่วนสันตรงนี้จะโค้งรับกับ สันที่ลงมาจากไฟท้ายนะครับ ถ้าเอามาเทียบกันแบบนี้แล้วเราก็ค่อยๆขัดไล่ให้โค้งลงมาดูสันให้กลมกลืนกันครับผม เนี่ยครับ จะได้แบบนี้เลยครับ โอเคครับ ก็ถอดอีกครับผมพอได้เหลี่ยมที่ตรงกันแล้วก็ยังเหลือหน้าส่วนอื่นที่ยังไม่เรียบนะครับก็คือตอนที่ขัดกับรถเพื่อจะเอาสันตรงนี้ให้ตรง สันที่ต่อกับมุมไฟ ก็คือตรงนี้นะครับผม ถ้าเอามาแยกขัดไม่ตรงแน่เลยครับ ที่เหลือก็มาขัดแต่งสันส่วนอื่น แล้วก็ขัดให้หน้าเรียบเสมอกัน ขัดเป็นส่วนไปครับแบ่งขัด ซึ่งสันกันชนก็เยอะซะเหลือเกินครับ ก็ต้องแบ่งขัดเป็นหน้าเป็นหน้าไป ขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับผมภาพออกจะมืดไปหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้วันนี้เป็นช่วงเช้าแล้วครับ นี่อาจจะเป็นวันที่2หรือวันที่3นี่แหละครับตอนที่ถ่ายผมก็จำไม่ได้ แต่ที่รู้ๆก็คือกันชนชิ้นนี้ผมทำอยู่ประมาณ2วันครึ่งครับ เนี่ยครับพอได้อย่างโน้นก็เอามาย้ายที่ก็มาขัดแต่งสันลบขอบลบเหลี่ยม ดูนะครับตัวผมมอมแมมไปหมดเลยครับ มีแต่ฝุ่นสีโป๊ แต่ผมก็สนุกในสิ่งที่ทำนะครับผม พอเสร็จจากไม้ขัด เราก็มาใช้มือเราเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับผม มาลบส่วนสันที่เป็นส่วนที่คมมากๆ ก็ให้ได้สันเหลี่ยมคมที่พอดีกับของเดิมที่ติดมากับตัวรถครับ ตอนนี้คือเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการโป๊หนาก็จะเกิดหลุมอากาศขึ้นในลักษณะนี้นะครับ เนี่ยครับหลุมอากาศที่เกิดขึ้นจากการโป๊หนาของสีโป๊นะครับ เวลาเราขัดตัดหลุมออกมา มันก็จะเป็นลักษณะเหมือนเป็นรอย เขาเรียกว่ารอยตามดของสีโป๊ครับผม ในงานนี้ผมขัดกระดาษทรายเบอร์ 80 จบเลยนะครับ ผมไม่ได้ขัดเบอร์ 320 หรือ 240 เลยนะครับ เพื่อนๆอาจจะงงสงสัย เฮ้ย ขัดเบอร์ 80 พ่นสีรองพื้นได้เหรอ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเป็นงานส่วนใหญ่ เขาก็จะจบกันที่เบอร์ 240 หรือไม่ก็ 320 นะครับ ส่วนตัวผมก็ทำแบบนั้นแหละครับ <laughs> แต่เนื่องในงานนี้มันเป็นงานกันชนไฟเบอร์ ที่มีลักษณะแต่งเยอะโป๊หนา แล้วทีนี้มาถึงการพ่นสีรองพื้น ที่ผมไม่ลูบกระดาษทรายเบอร์ละเอียด ก็เพราะว่าผมใช้สีพื้นที่มีลักษณะความข้นมาก และหัวกาที่ผมใช้มันเป็นหัวกาเบอร์ 1.5 ครับ มันจึงสามารถที่จะพ่นสีที่มีลักษณะข้นพ่นออกมาได้ ซึ่งสีที่มีความข้นมากๆแล้วได้หัวกาใหญ่ๆ สีพวกนี้ก็จะกลบรอยกระดาษทรายเบอร์ 80 ได้สบายเลยครับ ขนาดหลุมอากาศที่เป็นรอยตามดตรงส่วนนั้นเดี๋ยวผมจะให้ดูตอนที่พ่นสีรองพื้นเสร็จนะครับ หลุมใหญ่ๆตรงนั้นสีรองพื้นยังเข้าไปอุด เกือบจะหมดเลยครับผม เกือบนะครับ ไม่ถึงกับหมดนะครับ แค่ร่องกระดาษทรายเบอร์ 80 ลึกแค่นี้สบายครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีการทำงานของผมนะครับ เพื่อนๆพี่น้องหลายคนก็อาจจะไม่ทำเหมือนผมก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับผม ถือว่าแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์แบ่งปันกันนะครับ เดี๋ยวตอนสุดท้ายมาดูกันนะครับ ว่าสีรองพื้นจะกลบตัวเบอร์ 80 ได้ไหม ถ้าในตามสูตรจริงๆไม่มีหรอกครับผม ขัดเบอร์ 80 แล้วพ่นสีรองพื้น อันนี้ก็มาจากประสบการณ์การทำงานในส่วนตัวของผมเองนะครับ ไม่ว่ากันนะครับผมไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ ขอให้งานจบออกมาสวยก็เป็นใช้ได้แล้วครับผม ต้นทางอาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ปลายทางสวยเหมือนกันแน่นอนครับผม อันนี้ขึ้นอยู่กับความสามารถและความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมาจากครูบาอาจารย์ต่างคนนะครับ บางคนต่างคนต่างสถานที่ อาจจะได้รับ การศึกษาได้รับข้อมูลตามลูกพี่ตามอาจารย์มาไม่เหมือนกันครับวิธีการทำงานก็เลยแตกต่างกันครับผม แต่ผลลัพธ์ออกมาสวยเหมือนกันแน่นอนครับ คงไม่มีช่างคนไหนทำงานออกมาแล้วอยากจะแก้งานตัวเองใช่ไหมครับ ซึ่งวิธีขัดกระดาษทรายเบอร์ 80 แล้วพ่นสีรองพื้น ผมก็ได้ทำมา หลายรอบแล้วครับ ซึ่งมันก็สามารถทำได้ แต่ต้องอาศัยสีรองพื้นที่มีความข้นนะครับดูจากตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ต้องใช้หัวกาพ่นที่เป็นหัวใหญ่ครับถ้าเป็นลักษณะหัวกา 1.3 หรือ 1.4 อาจจะพ่นสีที่ข้นขนาดนี้ไม่ออกนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง การพ่นกาหัวใหญ่กินสีเยอะมากครับอันนี้ยังไม่พ่นครบรอบกันชนเที่ยวแรกเลยเห็นไหมครับผมได้ไปเติมสีใหม่อีกแล้วรอบหนึ่ง แสดงว่า สีที่ออกมาจากหัวกา ออกมาในปริมาณเยอะมากเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สีรองพื้นออกมาเยอะแล้วก็ทำให้กลบรอยกระดาษทรายเบอร์ 80 ได้ครับ ในส่วนไหนที่เป็นหลุมตามด ผมก็จะเน้นพ่นอัดเข้าไปเลยนะครับผม โดยผมจะไม่กลัวไหลเลยนะครับ จะไหลก็ไหลไปเลยครับผมเพราะยังไงเราก็ต้องลูบน้ำสีรองพื้นอยู่ดีครับ เดี๋ยวเราไปขัดตรงนั้นให้เรียบตอนที่ลูบน้ำกระดาษทรายสีพื้นก็ได้ครับผม แต่ว่าในส่วนคนที่ทำงานบ่อยๆพ่นบ่อยๆ ก็จะรู้นะครับว่าเวลาไหนสีจะไหลไม่ไหล อันนี้ไม่ได้ขี้โม้ตัวเองนะครับผมงานที่ผมพ่นนี้ไม่มีไหลนะครับ เพราะว่าผมสังเกตจากเม็ดสีพื้นครับผม เวลาที่เราพ่นออกมา คือลักษณะเราจำได้แล้วครับว่าสีพื้นเม็ดประมาณเนี้ย จะไหลแล้วเราก็ลดลงมาว่าสังเกตไม่ให้มันไหลก็คือสังเกตจากเม็ดสีพื้นนะครับ เวลาเคลียร์แลกเกอร์ก็เหมือนกันครับเพื่อนๆเราก็จำเม็ดแลกเกอร์ไว้ ตรงนี้อาจจะเข้าใจยากหน่อยนะครับ ต้องใช้การสังเกต และก็ต้องทำบ่อยๆ ทำซ้ำๆ จนกว่าเราจะจำได้ครับ เป็นการสังเกตเม็ดสี ที่อยู่ตามชิ้นงานล้วนๆเลยครับ ดูนะครับ เปียกฉ่ำเลยครับ แต่ไม่ไหลชัวร์นะครับ ไอ้นี่ก็อาจจะเป็นเรื่องการเดินกาให้สม่ำเสมอ แรงลมที่ปรับพอดีแล้วก็ ยังไงอะระยะห่างของกากับชิ้นงาน ต้องสัมพันธ์กันครับผม แต่ว่าถ้าจะไหลในขั้นตอนพ่นสีรองพื้นก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับผม เพราะว่ายังไงเราก็ต้องลูบน้ำกระดาษทรายตอนที่สีรองพื้นแห้งอยู่ดีครับ เราสามารถที่จะไปขัดให้เรียบในขั้นตอนนั้นก็ได้ครับ แต่ในขั้นตอนการพ่นสีจริงนี้คือจะห้ามไหลโดยเด็ดขาดเลยนะครับ ถ้าเกิดไหลในขั้นตอนการพ่นสีจริง ก็คือต้องหยุดสถานเดียวครับ ไม่มีวิธีอื่นเลย
ว่าแม่นบัวบางหันนี่ตัวล่ะ
ถ้าไหลปุ๊บไปต่อไม่ได้เลยครับ ในขั้นตอนพ่นสีจริง ในขั้นตอนพ่นสีจริง ถ้าไหลก็ต้องรอให้สีจริงแห้ง แล้วเราก็มาขัดตรงส่วนที่มันไหลให้เรียบ แล้วเราค่อยทำงานต่อได้ครับ คุณผู้ชมดูนี่นะครับผม เหมือนเดิมครับ กา 1.5 กินสีเยอะนะครับ ยังไม่ครบเที่ยว กันชนชิ้นเดียวผมได้เติมใหม่อีกแล้วครับ พ่นอัดเข้าไปเลยนะครับผม เพื่อนๆจะพ่น2เที่ยว3เที่ยว ตามสบายเลยนะครับ เอาง่ายๆครับผม พ่นให้กลบรอยกระดาษทราย แล้วก็เน้นตรงในส่วนที่เป็นตามด ที่เป็นหลุมอากาศ มันจะเกาะตัวกันเป็นกลุ่มๆอยู่ครับ ในส่วนที่เป็นหลุมอากาศ ไม่จำเป็นต้องนับเป็น2เที่ยว3เที่ยวนะครับ พ่นจนกว่าจะกลบรอยกระดาษทรายหรือกลบรอยตามด ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่าสีพื้นกลบรอยใช่ไหมครับ เราก็ต้องพ่นให้มันกลบรอยตามวัตถุประสงค์นะครับ เนี่ยครับ พอสีมันเหลือติดกา เราก็ไม่จำเป็นต้องไปเททิ้งครับ แล้วก็พ่นไปเลยครับ พ่นจนกว่าสีจะหมดกานะครับ ไม่ต้องเอาไปทิ้งนะครับผม เอามาทิ้งใส่กันชนเรานี่แหละ เรามาดูกันใกล้ๆหลังจากพ่นเสร็จครับ ดูคลื่นสัน พอได้ไหมครับคุณผู้ชม ส่วนตัวผมว่าได้อยู่นะ <laughs> ยังไงคุณผู้ชมช่วยดูแล้วก็ ติชมแนะนำผมมาในใต้คลิปด้วยนะครับ ในส่วนตัวผมก็คือเต็มที่แล้วล่ะครับผม เห็นไหมครับไม่เห็นร่องรอยกระดาษทรายเบอร์ 80 เลยใช่ไหมครับ นี่แหละครับ ผมถึงไม่ลูบกระดาษทรายเบอร์ 320 หรือ 240 นะครับ ก็คือลูบไปก็ ยังไงผมก็ต้องพ่นหนาอยู่ดีนี่นะครับในส่วนที่เป็นหลุมตามดก่อนหน้านั้นที่เราดูไว้ สังเกตนะครับตอนนี้ ก็คือยังจะมีอยู่เป็นลายๆนะครับแต่ตอนแรกนี่หลุมใหญ่มากนี่นะครับ ในส่วนที่เป็นรอยพวกรอยที่หลงเหลืออยู่ตรงนี้ ก็คือขั้นตอนแรกเราไม่สามารถที่จะเก็บให้หมดได้นะครับก็คือเราต้องพ่นสีรองพื้นให้แห้งก่อนแล้วทีนี้เราก็ไปใช้สีโป๊เหลือง มาโป๊อีกทีหนึ่งครับเนี่ยครับงานไฟเบอร์ จะมีหลายขั้นตอนมากเลยครับ ในขั้นตอนนี้ถ้าได้รูปทรงเหลี่ยมสัน ที่สวยงามขนาดนี้ ก็เป็นอันพอใจแหละครับผม ในงานส่วนที่เป็นหลุมเป็นรอยเล็กๆพวกนั้นขี้ประติ๋วมากครับ เดี๋ยวสีรองพื้นแห้งสัก 3-4 ชั่วโมงเดี๋ยวก็ไปจับรอยกันนะครับ มาแล้วครับผมตัดมาอย่างไวเลย พอสีพื้นเริ่มแห้งดีแล้วนะครับ เราก็มาใช้โป๊เหลืองโป๊อีกทีหนึ่งครับ โป๊ให้มันทั้งชิ้นนี่แหละครับผมโป๊ไปเลย เพื่อรอยตามดเล็กๆที่อาจจะหลงเหลืออยู่กับชิ้นงานครับ ผมจะไม่ได้มานั่งจับเป็นจุดๆนะครับผมเพราะว่ายังไง หลุมพวกนั้นผมมั่นใจเลยว่าต้องมีทั่วชิ้นงานอย่างแน่นอน ก็โป๊รีดบางไปเลยครับผมไม่โป๊หนานะครับผม รีดเที่ยว2เที่ยวก็พอครับในส่วนไหนที่เป็นหลุมลึกๆ ก็รีดไป2เที่ยว3เที่ยวเฉพาะจุดไปครับ แต่ว่าโป๊บางยังไงก็ต้องโป๊ทั้งชิ้นอยู่แล้วครับ ดูครับเหมือนงานโป๊ใหม่เลยจากพ่นสีไว้ดีๆ ต่อไปก็เป็นการขัดรูปกระดาษทรายแล้วนะครับขัดสีโป๊ ขัดออกให้หมดเลยนะครับ คุณผู้ชมที่เป็น ช่างมือใหม่หรือผู้ที่เริ่มฝึกงานสีด้วยตัวเองเบื้องต้นนะครับ ดูขั้นตอนนะครับผมต้องใช้ความพยายามและความเข้าใจเป็นอย่างมากนะครับ อันดับแรกเลยครับใจต้องอดทนมากๆครับผมเพราะว่างานที่เราทำออกมามันไม่ได้ดั่งใจเราทุกชิ้นนะครับ ผมรูปเสร็จแล้วครับไวไหมครับ <laughs> ถ้าผมทำตามขั้นตอนทุกอย่างคลิปนี้ 3 วันครับผม อันนั้นไม่ใช่แน่ๆเลย 3 วันเต็มๆเลยครับ แต่คลิปนี้ผมก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าต่อไปก็จะเป็นการนำเข้าห้องพ่น เพื่อจะเอาไปพ่นสีจริงครับ ไว้ต่อกัน EP หน้านะครับผม